ซึ่งมันก็เป็นแสดงเห็นว่าเป็นศักยภาพด้วยนะครับของนะครับระดับชั้นเรียนนะครับ เพราะว่าวันนี้ วี ที อาร์ นะครับ
วันนี้โรงเรียนมาบอำมฤตวิทยารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้ท่านมาเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การศึกษา ประชุมผู้ปกครองและมอบเกียรติบัตรให้กับคณะครูที่มีผลงานดีเด่นด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในวันนี้ จัดการให้กับโรงเรียน โรงเรียนมีคุณภาพได้ต้องประกอบด้วยผู้มีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งท่านสุพลจุนใสเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณส่วนของท่านให้กับโรงเรียนของเรา ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูช่วงที่รับช่วงแรกด้วยนะคะลำดับถัดไปนางสาวกมลรัตน์สมี นางสาวพวงทิพย์ห้องมสองทับสอง
นางสาวพัชราพร มัตตา นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง ลำดับที่สี่ นายศักดาวิทย์ ฤทธิ์จำนง นักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง
ตามที่โรงเรียนมาบอำมฤตวิทยาได้ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์การศึกษา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในวันนี้นั้น ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง และขอแสดงยินดีกับครูที่ปรึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทุกคน ที่เสนอของบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกาศจัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บังเอิญว่า
อย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้